รอยแตกลายเกิดจากอะไร แค่เข้าใจก็ป้องกันได้หายขาดตลอดชีวิต สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมินและช่อง BeBetter Thailand โนหนึ่งด้านการรักษารอยแตกลายอีกแล้วนะคะ รอยแตกลายเกิดจากอะไร แค่เข้าใจทำตามก็แก้ได้หายขาดตลอดชีวิตนะคะ เพราะทุกคนอะคงเคยมีแบบปัญหาเหมือนๆกันเนาะตรงที่ว่าเป็นรอยแตกลายใช้มาสารพัดครีมสารพัดวิธีก็ไม่หายหรือหายแล้วก็กลับมาเป็นใหม่นะคะ เป็นเพราะว่าทุกคนอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรอยแตกลายอ่ะมันเกิดจากอะไร ก็เดี๋ยววันนี้นะคะมินจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงในการป้องกันและรักษารอยแตกลายในชีวิตประจำวันกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมินจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่ารอยแตกลายเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ อันนี้นะคะเป็นผิวหนังของเราเนาะก็แบ่งเป็นผิวหนังชั้นบน ชั้นกลางและชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างเนี่ยมันก็จะติดกับกล้ามเนื้อทีเนี้ยรอยแตกลายนะคะ มันเกิดจากการยืดออกหดเข้าของกล้ามเนื้อใต้ผิวหนัง ซึ่งการยืดออกหดเข้าของผิวหนังนะคะ ก็จะเกิดจากการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน หรือว่าเกิดจากการที่น้ำหนักขึ้นเวลาที่เราอ้วนขึ้นหรือผอมลงเนี่ยค่ะ กล้ามเนื้อเรามันก็จะมีการยืดออกหดเข้าเนาะแล้วก็การตั้งครรภ์หรือว่าแม้กระทั่งพวกวัยเจริญพันธุ์ที่เราสูงขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยการยืดออกหดเข้าของกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังตรงเนี้ยค่ะ มันก็ส่งผลให้เส้นใยคอลลาเจนอีลาสตินที่ผิวชั้นกลางตรงนี้ขาดค่ะ ก็คือเวลาที่มันยืดออกเนี่ย พวกเส้นใยคอลลาเจนอีลาสตินพวกเนี้ยมันก็เหมือนพวกยางเหมือนพวกเส้นอะไรเงี้ย แล้วเวลาถูกดึงออกมันก็จะยืดได้นิดนึงแล้วสุดท้ายมันก็ขาดนะคะ พอขาดเสร็จปุ๊บผิวหนังชั้นบนของเราหรือว่าตรงที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ อันนี้มันก็จะมีตารางตารางมีเส้นใยพวกคอลลาเจนอีลาสตินผิวหนังอะไรของเราอยู่เหมือนกัน มันก็ยืดออกด้วยค่ะ เพราะจากตารางผิวเนาะมันก็มีการยืดออก ทีเนี้ยทั้งผิวหนังชั้นกลางและชั้นบนเราพอมันขาดออกนะคะ ร่างกายเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีการผลิตพวกเซลล์ผิวอะไรขึ้นมาทดแทนเหมือนเป็นการตอบสนองต่อจุดที่มันฉีกขาดนั่นเองนะคะ ก็คือจะสร้างขึ้นมาเป็นรอยแตกลายเพื่อมาอุดรอยขาดตรงนี้นี่เองค่ะ อันนี้นะคะก็คือขั้นตอนการเกิดรอยแตกลายเนาะ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องการรักษารอยแตกลายให้เห็นผลและตรงจุดนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าการเกิดรอยแตกลายเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เบอร์หนึ่ง สอง สาม ทีนี้การจะแก้ไขให้เห็นผลและตรงจุดอะค่ะ เราอาจจะต้องรักษาให้มันตรงจุดเหมือนกันนะคะ เพื่อให้มันเห็นผลจริงๆสำหรับวิธีการในการรักษารอยแตกลายนะคะ อันที่หนึ่งค่ะก็คือการสครับขัดผิว การสครับขัดผิวนี่นะคะ เราจะทำเพื่อหนึ่งเลยก็คือผลัดเซลล์ผิวเก่า สอง กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ สาม เพิ่มความเรียบเนียนสม่ำเสมอให้ผิวนั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่เราสครับผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้สครับกระปุกสครับใดๆสครับถุงมือนะคะ ก็คือ การที่แบบผิวสครับอะค่ะ มันจะผลัดเซลล์ผิวเราข้างบน ผลัดเซลล์ผิวเดิมออก แล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ การนวดอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เลือดเราไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ เพราะว่าพอเลือดไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ระบบการทำงานต่างๆอ่ะ มันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การสครับขัดผิวเนี่ยยังช่วยลดพวกแบบเซลลูไลท์ความไม่เรียบเนียนของผิวนะคะ แล้วก็ช่วยแบบปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกับตรงที่เป็นรอยแตกลายนะคะ หมายถึงว่าปรับให้มันเรียบสม่ำเสมอกัน แล้วก็ทำให้พวกสีรอยแตกลายต่างๆเนี่ยจางลง แล้วก็ปรับพื้นผิวรอยแตกลายด้วยนะคะสำหรับคนที่มีรอยแตกลายบางคนอ่ะมันอาจจะนูนขึ้นหรือว่าบุ๋มลงเป็นแบบเส้นขนานผิวฝ่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คืออันนี้จะช่วยปรับให้มันสม่ำเสมอนั่นเองค่ะสองนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างเส้นใยคอลลาเจน ลดการอักเสบของผิว แล้วก็ปรับพวกสีนะคะ ลดการสร้างพวกเม็ดเลือดฝอยพวกเมลานินพวกนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะให้ทุกคนนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้หอมแดง ใบบัวบก อะลันโทอิน อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือมันจะไปรักษาตรงเบอร์สองหรือพวกเส้นใยคอลลาเจนตรงนี้โดยตรงนะคะ และถ้าเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นเนื้อเจลก็จะยิ่งดีค่ะ เพราะว่ามันจะซึมได้ลึกกว่าที่เป็นพวกเนื้อครีมหรือเนื้อ butter ต่างๆนะคะ อย่างที่สามเลยนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะทำผิวให้ชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอด้วยการทาครีมบำรุงผิวนะคะ อาจจะใช้เป็นครีมบำรุงผิวที่ทุกคนมีก็ได้หรือว่า oil ก็ได้นะคะ ที่ให้ความชุ่มชื้นผิวนะคะ เพราะว่าการให้ความชุ่มชื้นที่ผิวข้างบนเนี่ยค่ะ มันจะทำให้นอกจากผิวเราแข็งแรงแล้วก็คือทำให้ผิวชุ่มชื้น พอผิวเราชุ่มชื้นนะคะ มันก็จะเกิดการฉีกขาดได้ยากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ จินตนาการนะคะเหมือนแบบผิวเราก็คล้ายๆกระดาษเนาะเหมือนกระดาษ เอ สี่ อย่างเงี้ยถ้าเป็นกระดาษที่แห้งๆอะค่ะ ก็จะสามารถฉีกขาดได้ง่ายกว่ากระดาษที่แบบเปียกน้ำหรือกระดาษที่ชุ่มชื้นอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องทำผิวเรานะคะ ให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ วันนี้นะคะมินก็ได้มาบอกสาเหตุของการเกิดรอยแตกลาย และอธิบายวิธีการรักษาคร่าวๆให้ทุกคนได้รู้แล้วเนาะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าไม่เข้าใจไม่มั่นใจจุดไหนนะคะ สามารถทักไลน์ไปสอบถามแอดมินมินได้นะคะ ที่ แอท BeBetter Thailand นะคะ อันนี้นะคะเข้าไปเราก็จะมีเรื่องรีวิว มีข้อมูลผลิตภัณฑ์ หรือว่ามีแอดมินนะคะ ที่พร้อมตอบคำถามและให้ความรู้ทุกคนอยู่เสมอนะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแอดได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะ หรือว่าจะเม้นที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ งั้นวันนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ กด subscribe ให้มิ้นด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ